โอ้รักเขา นอนเฝ้าพี่กี้อุ้ยนอนเฝ้านอนเฝ้า นู่นพี่กี้ พี่กี้อยู่นู่นพี่กี้ ฮัลโหลพี่กี้ฮัลโหล
กี้ กี้แม่เรียก อยู่กับลูก วันนี้อยู่กับลูกหน่อย อากาศจะร้อนหน่อยนะครับอาจจะแต่งตัวไม่สุภาพถอดเสื้อหน่อยถอดเสื้อหน่อย
ร้อนจ้ะ
ร้อนวันนี้ร้อนมาก
ร้อนทั้งคนร้อนทั้งเฮกี้
เนาะ
แอร์ที่บ้านก็เสีย
โอ้โห
โอ้โห ประโยคนี้เสร็จ แอร์คำว่าแอร์เสียพูดเบาๆก็เจ็บ นี่ โอ้ยตื่นตัวตลอดเวลาลูก เฮียกี้เชื่องนะ <laughs> เชื่องดูแลง่ายน่ารัก ใครเห็นใครก็ขนลุกมันเป็นเรื่องปกติค่ะเป็นเรื่องปกติ ที่ใครเห็นก็ขนลุก
อืม
แต่ว่า ในความขนลุกนั่นก็คือมีความน่ารัก น่ารักน่าเอ็นดู แต่ว่าช่วงนี้เราก็ยังมีกำแพงกั้นระหว่างเฮียกี้แอนนูมะลิอยู่นิดนึงนะจ๊ะ
เพราะเลยจ๊ะ
เพราะว่า ไอ้นี่มันซนไง กัดหมาอีกแล้ว ซนไงซนแล้ว เฮียกี้รำคาญไง ต้องแบบค่อยๆดมกันไปเรื่อยๆนะลีนะหนูค่อยๆดมนะอันนี้มากัดละกัดละกัดละ แม่เฝ้าเฮียกี้นะ แม่เฝ้าเฮียกี้นะ โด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  โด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  แม่มาลีเขาซนไง ต้องค่อยๆปรับตัวกันไป
บ้านใครเคยป้อนอาหารแบบนี้บ้าง ตั้งแต่เล็กจนโต เรื่องป้อนแบบนี้
เขาเรียกว่าขี้เกียจ
นอนกินครับ
เซเว่นเปิดอีกแล้วครับเซเว่นเปิด
โยกิ
จริงๆเดี๋ยวเอาภาพด้านหน้ามาให้ยนโฉม ชัดๆอีกทีนึง ได้
นี่วิธีการป้อนอาหารหนูเนาะ การให้อาหารหนู
นี่เขาบอกว่าฝึกให้ขี้เกียจไง <laughs> ช่วงนี้ช่วงโอเอนิดนึงเพราะว่าเฮียกี้เพิ่งกลับมาได้2 วัน 2 วันเนาะ
2 วันครับ
2 วัน
ต้องบำรุงหน่อย
ใช่ใช่ อุ้ยเดี๋ยวอีกหน่อยจะทำสนามออกกำลังกายให้เฮกี้กับมะลิเลยอะจริงๆ เพราะว่า ต้องระเบิดพลังอะจะทำสถานที่แบบ ให้อะไรนะให้ออกกำลังกายเนาะทำที่ลู่วิ่งนะ กัดห่วงยางเนาะน่ะ ออกกำลังกายยามเช้ากับยามเย็นกลางวันนอน นอนกินแบบเนี้ย ได้อยู่ กินเก่งมากอะ แต่ว่าก็คือควบคุมน้ำหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวขาหลังเขามีปัญหาอยู่เฮกี้ โอ้โหหมดอีกแล้ว มา2 วันข้าวหมดกระสอบจ้า <laughs> กระสอบนี้อยู่มาตั้งกี่เดือนนะเดือนกว่า <laughs> เอ็นเล็กกินแต่เดียว เอาหมดมาหมดมาเอาหมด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  เติมเติมเติม กินอาหารเม็ดเสร็จนะจ๊ะ นอนกินนมต่อจ้า นี่ให้กินให้นอนกินช่วงนี้นะเฮียกี้ช่วงนี้ยังโอเออยู่นะ อีกหน่อยต้องลุกแล้วนะลูกนะ มันจะขี้เกียจเกินไปละ
ที่
นมเราซื้อมาวันละตอนนี้ซื้อมา12 กล่องวันละ1 โหล กินกัน2 คนเนี่ย กินกัน2 ตัวเนี่ยมะลิกับเฮียกี้กินหมดเลยอะ
แล้วที่กินตกวันเท่าไหร่นะ วันละ7 กล่องได้เนาะ
เกินไปไง ก็เรียกเกินไป แต่ช่วงโอเอไงช่วง2 วันนี้ก็แบบ อันนี้นิดนึง เดี๋ยวจะมารีวิววันนี้ค่ะ น้ำมันปลาแซลมอน
หมดแล้วจ้า
หมดนมก็หมด
หมดแล้วครับ
อันนี้คือน้ำมันปลาแซลมอนนะ อันนี้คือเฮียกี้กินเรื่อง บำรุงข้อต่อ ไม่ชัดอะ บำรุงข้อต่อบำรุงขนน่ะ กินดีมากตัวนี้หมดอันนี้หมดขวดแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปช้อปปิ้งซื้อของบำรุงให้ลูกกันเดี๋ยวมาดู นี่ดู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 โอ้ยหนู โอ้ยดูโอ้ยอยากรู้จัก ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา